ข้อ 4 จงเขียนกราฟของสมการต่อไปนี้ลงบนแกนคู่เดียวกันอันนี้ไปเขียนเอง พร้อมครับ เปิดหน้าที่10ครับ เปิดหน้าที่10เด็กๆครับต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวพี่แบงค์จะเขียนสมการให้ที่อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ แล้วพี่แบงค์จะถาม AHK และให้น้องตอบนะครับพี่แบงค์จะถามอะไรบ้างดูนะ ลบ ฟังนะฟังนะ ฟังนะฟังนะ ลบ ลบเปิดหน้า10หาที่ว่างเร็วจดได้จดตรงไหนจดได้จดฟัง ก่อนอื่นเลยไอ้ตัวนี้สำคัญ ไอ้ตัวนี้สำคัญ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k เดี๋ยวเราจะพูดพร้อมกัน3รอบ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ยกกำลังสอง k y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ยกกำลังสอง k เดี๋ยวเราพูดพร้อมกัน3รอบช้าๆไม่ต้องเร็วเริ่ม y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k รอบที่2 y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ดีมาก เช่นนี้นะครับเดี๋ยวพี่แบงค์จะให้สมการในรูปแบบนี้มาแล้วพี่แบงค์จะถามน้องว่า a คืออะไร h คืออะไร k คืออะไร 2พี่แบงค์จะถามน้องว่าหงายหรือคว่ำ ยังไม่ตอบครับยังไม่ให้มาทีรู้ได้ไงว่าหงายอ่ะ มันจะเป็นคว่ำก็ได้เมื่อ a เป็นลบ ข้อ3นะครับ จุดยอดอยู่ที่ไหน ทุกข้อถ้าน้องตอบ HK ได้น้องตอบจุดยอดได้จุดยอดจะอยู่ที่ HK เสมอเสมอ เสมอเลย HK เสมอ มันต้องใช้สมองเนาะคณิตศาสตร์ ข้อ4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 เนี่ยพี่จะถามแกนสมมาตรครับ แกนสมมาตร คือเส้นตรง x เท่ากับ h ให้น้องตอบว่า x เท่ากับ h นะเส้นตรง x เท่ากับ h นะ ถ้าจุดต่ำสุดออกค่าเท่าดีค่า y ต่ำสุดหรือสูงสุด พร้อม นี่แหละครับข้อสอบถามแค่นี้นะครับ เริ่ม พร้อม A H K A 2 H K 6เก่งมากกราฟหงายหรือคว่ำ หงายจุดยอดเป็นจุดต่ำสุดหรือสูงสุดต่ำสุดจุดยอดมีพิกัดเป็นคู่อันดับ6 6 HK เนาะ เด็กยะลาครับแกนสมมาตรของกราฟคือเส้นตรง เส้นตรงอะไรครับเพื่อนๆทุกคนครับ x เท่ากับ6มีค่า y ต่ำสุดหรือสูงสุดครับ ค่า y ต่ำสุดคือ6จบหนึ่งข้อครับ เดี๋ยวใครคุยเราจะชี้ถามนะครับ เริ่มแล้วครับเสื้อเขียวยะลาครับ นะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่หลังจากนภัสไปแล้วนะครับคิดถึงนภัส เอี่ยมไพบูลย์พันธ์ นักบูซูเชียงใหม่ เตรียมตัวตอบครับ A H H เป็น6นะครับ K เป็นเท่าไหร่ครับเพื่อนๆครับ5เก่งมากครับงายหรือคว่ำครับคว่ำเพราะ A มันน้อยกว่า0จุดยอดเป็นจุดต่ำสุดหรือสูงสุดครับสูงสุดจุดยอดมีพิกัดเป็นคู่อันดับ6 5 H มันต้องอยู่หลังเครื่องหมายลบครับ ถ้าเกิดเป็น x ลบ6ก็ตอบ6เลยครับ แกนสมมาตรของกราฟมีสายเส้นตรงคือเส้นตรง x เท่ากับ6ดูด้านซ้ายครับ มีค่า y ต่ำสุดสูงสุดครับสูงสุดคือ5ต่อค่า k เลยครับ จบ ต่อครับเด็กเยาวเสื้อเขียวด้านหลังสุดครับเตรียมตัวต่อครับ เริ่มครับน้องแว่นเสื้อเขียวยอหลังสุด A ครับ ยอสองครับเอา A A 3 H H เนี่ยนะครับ มันจะอยู่หลังเครื่องหมายลบนะครับ สงสัยต้องสอนช้ากว่านี้นะสอนม.3 เร็วๆไม่ได้ต้องสอนเป็นอนุบาลหนึ่งนะนักเรียน วันนี้คุณครูพี่แบงค์จะมาสอนเรื่องพาราโบลา รู้จักพาราโบลากันหรือเปล่าครับเอาหนูคนไหนรู้จักยกมือหน่อยครับ บอกอยู่นี่ว่า h นั้นมันต้องอยู่หลังเครื่องหมายลบถ้าเกิดเป็นบวกให้ตอบเป็นลบเอาใหม่ทุกคนตอบดีกว่า ใครไม่ฟังก็บ๊ายบาย A 3h ลบ 1k 5เก่งมากหงายหรือคว่ำครับ หงายครับจุดยอดที่จุดต่ำสุดสูงสุดครับต่ำสุดมีพิกัดเป็นลบ1 5แกนสมมาตรมีสายเส้นตรงคือ x เท่ากับลบ1มีค่า y ต่ำสุดสูงสุด ต่ำสุดคือ5โอ้โหเก่งแล้วนี่เก่งสุดๆเลย อ้าวลบครับ เหลือ5 นาที ดูตัวนี้นะ ดูตัวนี้นะ ไม่ถามเวลาคนละ ไม่ถามละ เสียเวลา เอา A ลบ 1h 2k 7หงายหรือคว่ำ คว่ำเพราะ a น้อยกว่า0ครับจุดยอดเป็นจุดต่ำสุดหรือสูงสุดสูงสุดมีพิกัดเป็นคู่อันดับ2 7มีแกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับ2มีค่า y ต่ำสุดสูงสุดสูงสุดคือ7โอ้โหน้องเทพอย่างแรงเลยอ่ะ ขนลุกนี่ ถอดเสื้อดูดิขนลุกดูด่าน้อง ภายในคาบเดียวน้องรู้พาราโบลาขนาดนี้อ่ะ ใครทำได้บ้างชั่วโมงครึ่งทำให้เด็กรู้เรื่องขนาดนี้โอ้โหเทพ เทพโอ้โห เทพ เอาแกล้งตอบผิดหน่อยแกล้งตอบผิด หยอกเล่นหยอกเล่นอย่าแกล้งตอบผิดนะ เทพครับเทพ นะครับเมสซี่ครับ A 3 H 4 K 7หงายหรือคว่ำครับ หงายจุดยอดมีจุดต่ำสุดสูงสุด มีพิกัดเป็นคู่อันดับ4 7แกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับ4มีค่า y ต่ำสุดสูงสุดต่ำสุดคือ7โอ้เทพจริงด้วย y เท่ากับลบ2วงเล็บ x บวก1ทั้งหมดกำลัง2บวก6 a ลบ 2h ลบ 1k 6หงายหรือคว่ำคว่ำจุดยอดที่จุดต่ำสุดหรือสูงสุดสูงสุดมีพิกัดเป็นคู่อันดับลบ1 6แกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับลบ1มีค่า y ต่ำสุดสูงสุดสูงสุดคือ6เก่งมาก เท่นี้น้องฟังพี่ต่อนะพี่เหลืออะไร3 นาทีแป๊บเดียวน้อง เท่นี้นะพี่จะให้น้องโยงไปตัวนี้ไปหาหัวข้อที่แล้วนะ ถ้าพี่เขียนแค่นี้เนี่ย เขียนแค่นี้นะน้อง น้องจงตอบค่า AHK A คือ 3H คือ 6K คือ 0เก่งมากเอาใหม่ A 3H 6K 0หงายหรือคว่ำหงายจุดยอดเป็นจุดต่ำสุดสูงสุดต่ำสุดจุดยอดมีพิกัดเป็นคู่อันดับ6 0แกนสมมาตรของกราฟคือเส้นตรง x เท่ากับ6มีค่า y ต่ำสุดสูงสุด ต่ำสุดคือ0เก่งมากครับ ต่อครับ น้องดูนะ เที่ยวนี้นะพี่จะทำอย่างนี้ครับ พี่จะทำอย่างนี้ดูนะ น้องครับ สมการมีแค่นี้เดี๋ยวน้องจะตอบ AHK ถ้าเกิดไม่มีวงเล็บมัน จริงๆมันมีแหละเพียงแต่ว่า h เป็น0แบบนี้น้อง ถ้าเกิดต่อไปนี้เจอสมการแบบนี้นะไม่มีวงเล็บนะคือ h มันเป็นอะไรน้อง เป็น0 h มันเป็น0เอาพร้อมนะครับเตรียมตัวตอบค่า AHK A 3H 0K 6เอาใหม่ A 3H 0K 6หงายหรือคว่ำหงายจุดยอดเป็นจุดต่ำสุดหรือสูงสุดต่ำสุดจุดยอดมีพิกัดเป็นคู่อันดับ0 6แกนสมมาตรของกราฟมีสมการเส้นตรงคือ x เท่ากับ0จากเรื่องเส้นตรงครับ สมการ x เท่ากับ0หรือแกน y สมการ x เท่ากับ0หรือแกน y นะครับมีค่า y ต่ำสุดหรือสูงสุดครับต่ำสุดคือ6เก่งมากครับ แค่นี้นะครับสุดท้ายแล้วครับน้อง ถ้าเกิดพี่แบงค์เขียนอย่างเงี้ย y เท่ากับ x กำลังสองy เท่ากับ x กำลังสอง น้องต้องบอกค่า a h แล้วก็ k ครับ เห็นตัวนะให้คิดก่อนขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากมันไม่ยาก ยังไม่จบแต่ถ้าเกิดไปทำความเข้าใจเองนี่มันยาว และที่โรงเรียนจะให้น้องเขียนกราฟค่อนข้างเยอะในการติวเนี่ยเราจะสรุปเนื้อหาให้น้องครับ เตรียมตัวครับ A 1 H 0 K 0 พันนี้ครับน้อง จริงๆมันเป็นพันนี้ครับน้องครับ หงายหรือคว่ำ หงายเพราะ A มากกว่า0จุดยอดเป็นจุดต่ำสุดสูงสุดต่ำสุดจุดยอดมีพิกัดเป็น h 0 k แกนสมมาตรมีสายเส้นตรงคือ x เท่ากับ0หรือแกน y มีค่า y ต่ำสุดสูงสุด y ต่ำสุดคือ y เท่ากับ0เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ